ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ชีวิตตอนเป็นเด็กน้อยลำบากหลาย เงินบ่มี อยากกินหยังก็บ่ได้กิน เห็นหมู่กินขนมก็ได้แต่กลืนน้ำลายกึกๆ พอเริ่มลืมตาอ้าปากได้ก็อยากแบ่งปันสังคม ก็เลยมีโครงการจัดโรงทานในวันเกิด ปีนี้เป็นปีที่ 3 มาชมบรรยากาศกันค่ะ
สาธุเด้อ ให้โชคดีได้ไก่บ่
ให้โชคดี โชคดีเด้อ
ให้โชคดีบ่ได้ไก่ 64 คนแรกได้หมด หลังจากนั้นบ่ได้ ได้มีแต่ อาจารย์ มาจับเด้อ 64 คนแรกแจกหมดเลยเด้ มาจับสลาก 64 คนแรก
จ้า เอาไปใส่ละผู้เก็บน่ะ นี่ นี่ เพิ่นอัดอันนี้ มาพี่ มาพี่ค่ะ มาพี่ นี่ ของคุณยาย เอาของคุณยายนี่ โชคดีได้ผ้าเช็ดตัวน้อย
เอาไปซื้อหวยนะ นี่เอาไปซื้อหวยนี่ หมายเลข 30 ซื้อหวย
มื้อนี้เด้
เจ้าต้องอยู่ต่อ น้ำขนมจีนยังไม่มา ไปรับน้ำต่อยายพัว
ผ้า พี่เกดได้ผ้า ได้ผ้า
โอ้ย บ่อยากได้ไก่หลาย 31
ดีแท้ได้ผ้าเช็ดตัว
มีแฮงจ้า
จบไปนี่
มาเด้อ มาเด้อ
นั่งทาเด้อค่ะเด้อ นั่งสา
อันนี้สองหมายเลข
รางวัลใหญ่ๆ เด้อ
ไก่ไม่รู้ค่ะ เอาไก่
อยากได้ตุ๊กตานี่
เลือกไม่ได้ แล้วแต่บุญ รอเปลี่ยน
เดี๋ยวเฝ้าท่องใส่เด้อ
57 57 57 มี 57
อะไร
มา ซื้อหวยเด้อ ซื้อหวย เจ้า ไปเอาต่อเอาน้ำเลยบัดเนี่ย
เอามาจับ มาจับ มาจับ มาจับดูจอด้วย
นี่จอคนสวย
โอเค
55 ไป 55 มานวลมาพี่ มารับมอบมาพี่
ไง นี่ล่ะ
รางวัลค่ะ โอ้ย บ่ได้ตุ๊กตา รอเปลี่ยนตุ๊กตา รอเปลี่ยนตุ๊กตา บอกให้พ่อหนูมาจับ เผื่อได้ตุ๊กตา
เอาเสียงพ่อ
โอ้ ไปบอกพ่อหนูมาจับก่อน มันจะหมดเร็ว มันมี 64 รางวัล เออ หมายเลข เลือกเอา1 ถึง 10ได้ไก่
ได้หยังก็เอา
ได้หยัง
ขอจะว่าจะได้ไก่หยัง
เลือกเอา
ฉันก็อยากได้ไก่
ไก่ไม่ยังเลยนะ
ไก่ไก่
สวัสดีค่ะ
จ้าโอ้ย ดีใจมา
ให้ตาพวงมาเจ้า
ต้องมาเมิดเฮือนเด้
เอา
เมิดแล้วก็เมิด64หมายเลขอ่ะ
อันหลานสาวไปอันบุกให้เจ้าไปซื้อของอยู่
โอ้ยบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
ท่านบ่นอบาทนี่สงัดก็ไปพาเขาไปซื้อของ
ทันบ่บุ64รางวัลนี่นะ
บอกน้องชีมันไม่
ของเฮียนของขาดของหยังก็เอามาจับสลาก
นี่โอ้ยอัน
ทองคำหนัก5 บาท
ได้ใส่บาทตัวนี่โอ้ย
บาท5 บาท
ฉันได้ใส่บาทจังซี่ก็ดีค่ะ
มาได้โอ้ยอยู่แถวอยู่ใส่นี่
ก่อนก็ได้
ยายก่อนยายก่อน
ยายก่อน
สาธุ
เดี๋ยวไปรอน้ำต่อเลยนะ
พี่ไงได้นี่พี่ไงผู้นี้ได้นี่
ขายที่ให้
รอน้ำรอน้ำจีน
ผู้ใดจับรุ่น
รอน้ำรอขนมจีนนะ
อันเดียว
ทองคำหนัก5 บาท 5 เซนจะเฝ้าใส่
อย่าเพิ่งเอาใส่มันบ่
อันเดียวอันเดียวอันเดียว
ถ้วยจานนะในตู้ในตู้เต็มอยู่นะเออเดี๋ยวไปยกตู้มา
ให้ได้เด้อเอาเตรียมไฟมาไว้
ยายได้บ่รู้ยายใส่แล้ว
เอามาดีจ้า
ฮะ
คุณพ่อฉันก็ได้
แนวใส่อัน
สวัสดีค่ะ
แนวใส่เข่าตัวนี้แนวใส่
ค่ะแนวใส่บาทแนวใส่บาท
เลข 43
ค่ะ
หวยเอาไปซื้อหวย
สาธุ
เอาผูกแขนเดี๋ยวค่อยผูกเนาะ
คุณยายไม่ได้ไกลหรอก
ค่ะ
จับนะคะ
เอาไว้แน่
เฮียตัน
มามีกระเป๋าเออไอ้เพี้ยนผูกให้เด้อ
มาเด้อ
โอ้ยแต่ว่าอยากได้ตุ๊กตาก็ได้ตุ๊กตา
เบื้องดวงเจ้าของ
เอาไว้ที่ไปบอกเล็กน้อยออกมาเด้อ
วันเกิดนะคะไปบอกมาหลายๆ
จับสิได้ยังไง
เดี๋ยวคุณครู
คุณครูจับได้เลย
จับได้อยู่เดี๋ยวรอ
เอาไหมล่ะเรียกกับยายไหม
ยังไม่จับ
รอเชียร์ก่อนอันใดเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเออบาทนั่งอยู่ใส่บุเจ้าภาพ
อัน
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะนั่งนี่ละ
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยว
ไอ้นางไอ้นุ่งดีมีแย่งเด้อ
มันอาชีพนี้
โชคดีแท้
เอาไปใส่ขัน
จ้าเอาเลี้ยงก็ดีแท้เลี้ยง
เอาขอจับนะแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่น้ำเพิง
ไหนจับบันไดล่ะจับ
พี่
เก็บ
อันนี้ของใคร
ของคุณอิ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพี่นาง
โอ้ยมีความสุขค่ะ
อาจารย์
นี่50
ขอบคุณค่ะ
ไปเอิ้นอัน
สุขนะ
เด็กน้อยออกมา
Happy birthday จ้า
ดีใจที่น้ำขนมจีนยังไม่มา ต้องทา
ไปเลี้ยงตาผองกันเด้อ
ไปไอ้ตาพองมาจับ
ได้ไก่
มาโอ้ ไก่มันมีหลายแบบนะ เลือกเอาตัวเล็กตัวใหญ่
ก็เป็นตัวเป็นตัวนี่
ตัวงามๆ
ไข่ไก่ จันเป็นไงงามน้องนี่หอม
เก็บมอบ
เอาเด็กไก่
มอบไก่ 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 มอบแต่กล้องนี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
เอามอบก่อน
พี่สุบิง
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป
สาธุ คนนี้มาไกลได้อะไรคะ
ได้ไก่
ได้ไก่สวยงาม
ได้ไก่
ไปเลี้ยงไปแพร่พันธุ์เนอะ
นี่คือไก่
มามาสองได้จับสอง
เอฟซีโร่ไปซื้อยัง
อันยังไม่ได้ไปซื้อเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
มันจะปรุงก้อย
เดี๋ยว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 โทรไปหาคนนี้ก่อน เดี๋ยวอันเดี๋ยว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 อันมอบเลยเอาพี่เนนมอบเดี๋ยวหนูโทรนี่ก่อน
พี่มอบให้พี่เดี๋ยวนี้ค่ะมอบให้เจ้าของ
โอ้ยมอบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เหงื่อแตกแล้วเฮ็ดเบียกหลาย
อาม่ามานี่น้องสันจับ
พี่จับก่อน
อันนี้จับก่อนก็ได้ค่ะอันนี้ได้น้อยได้ตุ๊กตาแล้วเปลี่ยน
ให้มันครบ
อะไรสิ
โอ้ยบ้านนี่เก็บกิ้งหรอ
โชคดีเป็นไหนถ้าจะเลขออกตัวนี้
มาบ้านเพื่อนมาซื้อตลอดน้ำผึ้ง
แต่เขา
ได้ได้ได้
พี่เกดเพื่อนพี่ไม่ไก่เด้อ
เอาจับไม่ได้
เอาลูกจับก่อน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่จะหันหลานแล้วบ้านเดียวกันเอาเดียวกันอะไรมาจับสลากก็หนีนี่มาหนีลูกไปยังพุ่น
อันพี่สุบิน
ครับ
สลากมันมีแค่64มาจับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบิ้ลมาจับก่อน
อยากให้จับอยากให้วัดดวงจับแล้วพี่ไม่เอาเอาต่อได้
สั่นมาวัด
หลังนึงต่ออันนึงนะ
วัด
ดวงดี
วัดดวงวัดดวง
แม่เกตเจริญรุ่งเรื่องเด้อบัว
นี่คนละบ้านบ่จ้า
โอ้เดี๋ยวใบแดง
หลายตัวอยู่นั่น
ใบแดงจะใบดำ
นี่อะไรอ่ะ
นู้นมานี่เลย
อุ้ยหวยได้ไก่
นั่นเบิดตัวนี้บ้านตรงนี้เถา โรงเรียนนั่นโรงเรียนที่
จับแม่จับแม่โอ้ได้ยังได้ไก่
วันเกิดเพื่อนมาจากคำชะอีได้อย่างก่อน
ได้ไก่ค่ะ ได้ไก่สวยงาม
เลือกเอาสวยแล้วใช่ไหม
ก็ไม่รู้เนาะไม่ได้เปิด
ดูเลือกได้
ไปอยู่เพราะว่าเดียวกัน
ก็ วันเกิดเพื่อนขอให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะค้าขาย
สา
ขึ้นค่ะ
สาธุอ่าโอ้อันนี้ได้อะไรลูก ตุ๊กตา ถ้าไม่อยากได้ตุ๊กตาไปเปลี่ยนกับเด็กเด้อไปเปลี่ยนเอาอย่างอื่นกับเด็กเด้อ ตุ๊กตา ถ้าไม่ชอบไปรอเปลี่ยนอยู่นู่น
คนนี้
ครับเอาเลยลูก
สวยจัง
ในตู้เต็มอยู่นะ
จับสลากก่อน
หวยน้อยสั่นจิ้มหวยจัน
โบอึดอยู่หัน ผู้บ่อยากได้ตุ๊กตามาหลายแต่บัดนี้ ตุ๊กตาจ้ะ ยกนี้ลาตาพองสวัสดีค่ะ ใครก็บ่ส่งข้าวบ้านท่าแก่บ้านท่าแก่ก็เห็นหน้าจะคน
มีบ้านท่าแก่
ว่าสิโพสบ่ได้โพส
บ้านท่าแก่
บ้านท่าแก่บ้านนี้
อันนี้ก็มีเขา
หาเบอร์ยายโอก่อน หาเบอร์ยายโอก่อน จ้า
ของดีๆนะ
อันรอกินขนมเส้นเด้อนะขนมเส้นยังบ่มา
มาสองรอบเด้อหามาสองรอบเด้อ ได้หยังแล้วก็แล้วแต่ดวงละ
โอ้ย
เด็กอยู่บ้านมันไม่มา
ไปก่อนมาก็บ่ได้แล้ว
46
พี่โตบ่นี่
เดี๋ยวนะคะใจเย็น
38เดี๋ยวโอ้ว่าจังชื่อมันซึ่งสุกเกษม โอ้ยบ้านนั้นละบ่ฮู้จักเด้นี่
ขอให้คู่เจ็ดมีความสุขเด้อสุขภาพ
จ้า
หมอบแทน
เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามอบพี่เป็นคนมอบแทน อันบักลา ใช่แน่ไปซื้อผงชูรสให้แน่
ขอให้ครูเก็ตรวยรวยรวยสุขภาพแข็งแรง
โอ้คนได้น้ำ
มาค่ะคุณครูมาเนี่ยคุณครูจะดิ่งมา
ฮะ
หกเอาไปนะยาย
มามามา ให้ยายจับก่อน
ตานั่งนั่งนั่ง
มาจับ
ไก่อีหยัง
ไก่แก่ไก่แก่
หันหลายหลาย40 50โต
เอาเปิดให้เบิ่ง
เอาหน้ามาซะ
ก็ได้ยาย
ได้หยังนะได้ไก่โอ้เปลี่ยนให้เพิ่นได้บ่ หลายโพดหน้าเขาไม่น่าเขาให้กิน ได้ อาจารย์จับได้อยู่
เอามาจับเลย ขอบคุณครับ
เจ้าต้องยืนรออยู่นี้เจ้าต้องคุยกับผู้จับได้เอง
ได้สวยแล้วผู้เจ็ด
มันหลาย
ได้สวยแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
นี่อยากได้ไก่แก้ไหม
ฮะ อยากได้อยู่ เอาเปลี่ยนกันมา โอ้ ได้ครับ เดี๋ยวไก่ไปเลี้ยง
ขอบคุณค่ะ มันหลายเกินอยู่เนี่ยนะคะ มัน
มันหลายเกิน
บ่มี
คือกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ค่อยมาเอาอีก
สวัสดีครับตายาย สวัสดีครับ
ตะลองได้แล้ว ตะลอง ได้ไก่แล้ว ได้ไก่แล้ว
ตาไว้
เปลี่ยนกับเราดิ เปลี่ยนกับเรา
มันหลายพอดีทำกันได้เนาะ
เอ้ย ได้น้ำเพิ่มเลย
จับฉลากก่อนค่ะ จับฉลาก
เอาจับเลยสิ
จับเลย จับเลย เดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
ไก่ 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 ไก่
โอ้ย เอาไปเปลี่ยน เอาไปเปลี่ยนกับแม่นั่น
เปลี่ยนเป็นน้ำเพิ่ม เปลี่ยน
มันมาบ่มา
21 นี่ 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 นี่
ยังไง
มะกรูด เปลี่ยนเอาไก่ได้มะกรูด
แล้วกรูด
นั่นเอาไปเรื่อย
อาจารย์ไว้ใส่นี่
ไว้นี่ ไว้นี่ เดี๋ยว
ยาย เอาไก่ไปเปลี่ยนเพิ่นน่ะ
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว ได้แล้ว
มา นั่นน่ะ
ไปไหน ไปนี่ก่อนเดี๋ยว
แม่นบ่ แม่นมองนี่สิ
จับหัว
48 ค่ะ แม่ เอาไว้ใส่จ้ะ
ไปร่ำรวย หอมหวานนะ ชีวิตไม่อึดไม่อยากค่ะ
สาธุ ขนมจีนกะ ถือไปผู้ละถุง คันกินก็แกะกิน บ่ถือ บ่กินก็เอาเมือบ้าน
มาแม่
จับยังคะ
จับสลากเนี่ย
ป้อนก่อนบาทหนึ่งเขาจะให้
อ่ะ พี่น้อง มาเอาขนมจีนเด้อบัดเนี้ย
บอกเพิ่นมาเอาขนมจีน
นวล
ได้แล้ว
นวล มาเอาขนมจีน หมดแล้วก็คือหมด
โอ้ ได้เสื้อ โอ้ ได้เสื้อ ได้เสื้อ เสื้อหล่อ เสื้อหล่อ
โอ้ มีโรงทานอยู่สวน รีบมา มีจับฉลาก ไม่จับฉลากไปสิหมดแล้ว ฟ้าวมา ฟ้าวมา
ภูเก็ตให้จังได๋
มีโรงทานน้ำ โรงทานขนมเส้น
จังซี่ติ
อยู่สวนครูเนี่ย เออ บอกใครมาแต่แก่มา หมดแล้วก็คือหมด มาเด้อ งานวันเกิดครูมาเด้อ เดี๋ยวนี้เลย
เออ มันบ่เฮ็ด บ่มี
จับได้เลยค่ะ จับได้เลยค่ะ
มาไม่ทัน
บ่มีเวลา
อันนี้คืออะไร
น้ำยา
โรงทานรดน้ำด้วย
จ้า แม่เฒ่าเจ้ามาจับขนมจีนเพื่อนเนี่ย
ก็ว่าสิหั่นไปหั่นอยู่เฮือนไผเฮือนมันโลด
ค่อยเหมือน
อันคักก็ว่าสิหั่นยังบ่หั่นก็เลยไปหั่นเฮือนไผเฮือนมันแล้วเนาะ
แบบนี้ติ แบบนี้แม่นบ่
แม่นคนละถุง
อันบักฮวงเลยเอามาให้เพิ่นกับอัน
ขนมจีน ขนมจีนนี่เพื่อนละถุงให้ไม่ได้เพราะว่าเพิ่นมาทีหลังเพิ่นสิได้กินเนาะ เพิ่นสิได้กิน เออขนมจีนเพื่อนละถุงเด้อมาสามคนก็ได้ถุงเดียว
จะได้กลับก็ไปเห็นตาไทยไปบ้านนี้ ตาไทยแล้วว่าบอกว่าโอ้ก็ไถรถอันโอ้ก็ไถสวนเมียว่าซั่น
โอ้ยสิบ่ได้
แล้วว่าตาไปนี่แน่ข่อยอันได้ตุ๊กตาน้อยว่ะ หลานแล้วว่าตุ๊กตาน้อยไม่เอาย่าจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆว่าซั่นเพิ่นว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจับสลากก่อน
รับสลาก
วัดดวง
สาธุได้เด็กใกล้ไปเลี้ยง
มาบ้านได้ไก่เพิ่นไม่เอารอเปลี่ยน
บ้านเมืองเขาบอกไก่โอ้ย
ไก่ตัวละ600นะจะบอกให้ไก่น่ะซื้อน่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ซื้อหวยเด้อ21 21ขนมจีนเพิ่นอยู่ไสขนมจีน
เอาจับจับ
มาจับสลากมาหาคนจับได้หาคนแต่ขนมจีนได้เฮือนละถุงนะ แม่ครัวเด้อเด้อแม่ครัวเสื้อสีม่วง
โอ้ยขอบคุณมาก
ร้านไปบ้านน้ำกัน
โอ้ยไก่อยู่สายสูง
รอใช้บ้านจะไม่เอาไก่ จ้าจับสลากเลยเอาจับเบอร์ ตุ๊กตาไป
อันนี้ไปพิมพ์ใส่
ไม่ค่อยขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
เดี๋ยวจะเอานั่นมาให้
พี่ อยู่ข้างต้นมะพร้าวน่ะ ปลาร้าทรงเครื่องของพี่หั่นใส่ถุงของผู้อื่นน่ะเหลือก็หั่นอยู่หันอยู่หันไปเอา
ของพี่เอาก่อนเลย
ออกก่อนเลย
ไหนล่ะยายหลงปลาร้า
ได้แล้วเพื่อนละถุงเพราะว่าเพื่อนละถุงเนี่ยเผื่อเพิ่นมาทีหลังเพิ่นไม่ได้น้ำ
ตาพังน้ำแน่
มาแล้วอยู่นู่น
ยายกินน้ำยาเอง
พี่รัฐพี่รัฐเยอะเลย
ตาไปแล้วหันตาของ
เจ้านั่งใส่เจ้าก็นั่ง
เอายายกิน
ปกติเสียเพื่อนละถุงยัน
ขยับเข้าไป โอ้ยจังหวะ
ยายหยิบเอาเอง
นี่จะเอาขนมจีนนี่แหละ
แต่จับฉลากนี่มาเท่าไหร่ถ้ายังไม่หมดได้จับทุกคน
ขอบคุณค่ะเจริญรุ่งเรืองเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
จับแทนกันไม่ได้
เอาขนมจีนไปละ
เอ้ย ออกกล้องว่ะ ไลฟ์สด ไม่ สมุเลย สมเจย เจย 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 สมุเลย อุ้ย
คนดัง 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 คนดัง
เนี่ย อันเกต
ไก่ลูก รอเปลี่ยนเด้อ
อยากได้ไก่อะ นั่นแหละ เกตนั่น เกตนี่ เกตนี่
ม่วง เขาม่วง จับ ถ้ามีปู่ย่าตายายมาจับแล้ว ไม่ให้จับ
ไม่จับได้ จับได้ จับได้หมด นอกจากขนมจีนบ้านละถุง เผื่อเพิ่นเหลือแล้วค่อยไปแจกตามบ้าน เดี๋ยวเพิ่นมาทีหลังเพิ่นบ่ได้กิน จับได้
ได้ไก่ลังหนึ่งบาทเนี่ย
ถ้าไม่อยากได้เปลี่ยนได้ลูก
เอาอยากได้ไหม ได้ยังไง
อยากได้ไหม ขนมจีนไหม เปลี่ยนได้ คนรอเปลี่ยนอยู่
อะไรมาอะไรคะ
อะไรลูก โอ้ย อยากจับเหรอ โอ้ ดู โอ้ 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 บักลาอยากจับ โอ้ จับเอาของลูก จับทำไมวะสัน
เขารู้จัก
ครับ ขนมจีนไหมเนี่ย เอาขนมจีนไปใส่ย่ามึงด้วยนะ ไปจับเลยจ้า เอาขนมจีนไปย่ามึงด้วยนะ เอาขนมจีนไปย่ามึงด้วย
เองหนู
จับจ้า
เป็นชุดต้ม
พี่เบียร์ สกายเห็นพี่เบียร์ด้วย
ใกล้หมดไปน้ำสาร ใกล้หมดยัง รัตนา เธอทำไมไม่เอาจานไว้กับ
โอ้ย อยาก จานไว้ไหนวะ
จานไว้อันเก้าอี้เนี่ย จานฉันเอาไว้เก้าอี้หน่อย เก้าอี้ว่างๆ อ่ะ นู่น นู่น เออ นั่นแหละ
ขนมจีนเอาลูกขนมจีน
ไก่
เอาลานี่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 หนู
ขนมจีน
หน้ำด้วย
เอาอย่างนี้ขนมจีน อันถ้ามาสองคนก็ไก่บ้านสองถุงก็ได้
เขาเลี้ยวไปบ้านบึ้งเขาเลี้ยวเขามา
แต่บ้านคล้ายๆว่าถ้า
ให้เจริญไปเดี๋ยวนี้มันเลย เขาปักหมุดให้อยู่ได้เจ้าคุณบ่มาตาม
บ่ไหนเอา
ได้ไปเอาในรถ
เอาถุงไปใส่อันชุดผู้ติ่งก่อน
เอาอะไรลูก
นี่จับฉลาก
หนูยังไม่จับหรอ
แฝดกันเหรอ ไม่แฝดกันใช่ไหม เพราะว่าจำหน้าได้ จำหน้าคนนี้ได้ ที่ว่าเป็นแฝด
ขอได้ไก่ขอได้ไก่
แฝดจริงเหรอ
ใช่ครับคู่แฝด 58โอ้น้ำผึ้ง
ได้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 ไก่
ร่วมฝันจนวัน จน ลงตา
เด้นักดนตรีสองคน
บริการตัวเองนะ
แค่บ่มีปัญหาบ่ได้กินหยังไง
เสียไปชงมาพูดเลยแล้วก็เดิน
กาแฟให้เราเอาอะไร
กาแฟ
กาแฟสอง
กาแฟสอง อาจารย์ให้เด็กกาแฟสอง
แจ่วเห็ดให้ผู้หญิงคนกินนะ แจ่วเห็ดน่ะ แจ่วเห็ดได้ไหม
อ่ะ พวกเราใครยังไม่จับ
แจ่วเห็ดอ่ะ
น้องอุ้ย จับหรือยัง
ยังครับ
มาวัดดวง
แจ่วเห็ดให้ผู้หญิงคนกินนะ
มาวัดดวง มาวัดดวง
ฮะ เออ เดี๋ยว
เอามาขึ้น อันนี้ขึ้น
เดี๋ยวหัวก็ได้ครับ
จับอยู่ในพี่เกต
หรือว่าข้างในคนน้อยไปวะ ได้ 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 ได้
แกะเลยไหมครับเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย แม่ฝากไปให้พระนี่
จ้า เดี๋ยวนะ
แม่ฝากไปให้พระนี่
มีสององค์จ้ะ
วัดนี้ดิ
จ้ะ ตุ๊กตาไปฝากหลานค่ะ
เอา
ไปเปลี่ยนสูตร ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยน อันสองอันกับพ่อแม่
ให้หนูเพิ่มนะคะ วัดป่าเพิ่นกินข้าวตอนไหน
บ่ฉันจ้ะ วัดป่า ฉันข้าว
เดี๋ยวไปเพิ่มไปถวายพระด้วย บอกว่ากินยังไง อันนี้หมออยู่
ที่สั่งซื้อวันนั้นใช่ไหม โอเคเลย
ต้มแซ่บนะ แซ่บดี ปลาแดก ปลาแดก มันนึกว่ามันต้องใส่เยอะกว่านี้
ได้ตุ๊กตาแล้ว ครับ
ใครๆ เขาก็แลเห็นว่าเจ้าสูงเป็นในเมื่อดาว
อันนี้ขนมจีนที่เราจะกิน
เป็นดาว